สวัสดีครับจาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนภาษาที่เราจะใช้งานใน Facebook กันนะครับ ก็เปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยกันนะครับก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันได้เลยนะครับ เมื่อเรา ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ในส่วนของด้านบน ขวามือนะครับที่เป็นขีด สาม ขีดนะครับที่จะเป็นเมนูนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของเมนูกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเมนู แล้วในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกเลื่อนลงไปในส่วนของด้าน ล่างๆสุดกันได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า Setting and Privacy กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับแสดงลงมา หลังจากที่ Pop up แสดงลงมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า Setting กันได้เลยนะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ ก็ให้ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Setting กันนะครับ หลังจากนั้นในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่า language กันได้เลยนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันไปได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า language กันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่อยู่ด้านบนบนสุดกันได้เลยนะครับ ที่เขียนว่า language for bottom กันนะครับ ก็ให้เราสังเกตง่ายๆ ก็ให้ทำการคลิกด้านบนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมา ก็จะเป็นในส่วนของการเลือกภาษากันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกภาษาที่เราจะต้องการใช้งานกันได้เลยครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะทำผมจะ เลือกในส่วนของที่เป็นภาษาไทยกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกภาษาไทยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกส่วนของภาษาไทยกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนในส่วนของภาษาไทยกันนะครับ แล้วก็ จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าภาษากันนะครับ เมื่อเรากลับมายังในหน้าของภาษากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ ภาษาก็ได้ทำการเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดังตามรูปเลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษาใช้งานในแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ